อ้าวสวัสดีเฮียป๋อง
ครับ
ไหนวันนี้ได้ข่าวว่าไปซื้อต้นไม้เหรอ
สวัสดีครับ ใช่ดิ
ได้อะไรมาบ้างอะ
นี่เด็ดเลย
ไหน
วันจะเข้า นี่เลยครับ
อ่า ไหน
นี่เมียชอบมาก
อ้าว <laughs> มันต้นไม้แล้วมันเกี่ยวอะไรกับตัวนี้อ๋อ
นี่ไงต้นขี้เหล็ก
อ๋อแกงขี้เหล็กแหมคุณเนี่ย ผล
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ผลไม้อะไร
นะ นี่ น้องรู้จักกัน
อ๋อ
นี่ ที่ต้องการเอาเม็ดมัน
อืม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 เมลอนใช่ไหม
ไม่ได้อยากกินเนื้อนะเมลอน
อ่า
ต้องการเอาเม็ดมัน
อืม
ผมไม่ใช่คนโง่นะ
อ่า
ถ้าเกิดซื้อเม็ดมันเม็ดละเท่าไหร่หลายตังค์อยู่
อ๋อ
เราซื้อลูกแล้วมีหลายเม็ดไง นี่วิธีการคิดของเฮียป๋อง
อ่าอ่าจะเอาไปหว่านที่สวนเหรอ
ใช่
<laughs> ไหนมันได้อะไรบ้าง
ได้นี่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 
โอ้อันนั้นมันแหม
นี่
ไม่ใช่แล้วอันนั้นของ
พญาจงอาง
เหรอ อ้าวคุณยังไม่มีเหรอที่สวน
มีเยอะแยะไป
อ่ะทำไมถึงซื้ออะ
คือ น้าเขาเนี่ย เขาบอกว่าเฮียป๋อง จับต้นไม้ต้นไหนวันนั้นน่ะจะขายได้ดี
อ๋อเหรอ
เขามีอยู่ 5-6 ต้น
อืม
ผมก็ อ่ะงั้นผมเอาต้นนี้ต้นหนึ่ง
ก็เลยเอาพญาจงอางซะเลย หนึ่งต้นเขามีกี่ต้นอ่ะ
มี6 ต้นไหม
อืม
พอผมจับแค่นั้นแหละคนนั้นก็จับคนนี้ก็จับปุ๊บหมด
อ้าว
ไม่ถึง5 นาที
<laughs> เขากำลังจ้องจ้องอยู่โอ้โห
ไม่ใช่เขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
อ้าวเหรอ
เขาบอกว่าขายไม่ดีเลยอะไรเงี้ยผม
อ้าวเหรออืม
จะไปดูหมา
อ่า
มีคนเอาลูกหมามาบริจาค
อ่าอ่าอ่า
เอามาหาบ้านให้น้องเขา
อืม
แต่ที่ซื้อจริงๆนี่ร้านน้องอุ๋มน้องอุ้มอะไรวะ
อ่าเจอุ๋มอุ๋มฮาวเทียนะที่เขาขายเกี่ยวกับเรื่องพวกไอ้ กุหลาบหินอะไรพวกเนี้ยนะ
นี่ไง
โอ้เอาละเอาอีกแล้วด่างอีกแล้วคุณเนี่ย อีพีใช่ไหม
อีพีไอ้นี่อีพีอยู่นี่
อ่า
กระถางนั้นมันได้2 ต้น
นะอ๋อ
นี่ฟิโล
อ๋ออ๋ออ๋อมันมีสองอย่าง
ใช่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 
อืมอม
นี่เขาขายต้นละ100
อ๋อ
แต่มันอยู่กระถางเดียว
ก็เลย
กระถางหรือต้น
อ่า แล้วเขาเอาเท่าไหร่
ผมก็ได้จ่ายไป200เขาเลยให้มา3 ต้น
เอาเหรออืมไหนมีสามต้น
3 กระถาง
อ่าสามกระถาง
3 กระถางแต่มีทั้งหมด4 ต้น
อืมมีสี่ต้น
เข้าใจไหมเนี่ย200
อ่า
3 กระถาง
อ่า
ชู3งี้ไม่ได้
อ่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
มันจะกลายเป็น
<laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเออ
สามกระถาง
เออ
สี่ต้น
เออ
200สามกระถางสี่ต้น
อืม โอ้โหคุณอย่าย้ำบ่อยเดี๋ยวไอ้คนดูจะงง
ไม่ผมเนี่ยงงอยู่กำลังเรียบเรียง
<laughs> สรุปว่าได้สามกระถาง ไหนแต่
นี่กระถางนี่เด็ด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 
อืม
อุ้ย
อ้าว อันนั้นเม็ดหินที่เขาไอ้โรยนะ
นี่เขาเรียกอะไรนะ
อันนี้พลูอินโด
ไม่ใช่เขาเขียนไว้อยู่เนี่ยอ่านออกไหมเนี่ย
ก่อนนี้ไงคุณกลับมาสิ <laughs> คุณ
ก็ผมจะกลับแล้วคุณไม่ให้ผมถ่ายอะไรเนี่ย
<laughs> นี่
ภูด่างอินโด
ผู้ด่างอินโดเอ๊ะมันไม่พ้นผมหรอกผมรู้
นี่เหมาะเลยสำหรับคุณเคียร์
เหรอ
เอาไว้เคี้ยว
<laughs> ให้คุณเคลียร์ไปเคี้ยวอ่ะโอ้นี่จะส่ง
ปลูกหมากด้วย ภูด้วย
โอ้จะส่งให้คุณเคลียร์ไปเคี้ยวหมากไว้ฮะ
จะเอาเปล่าไม่รู้นะ
อืม
โอ้กูโดนด่าอีก
<laughs>
เขี่ยเหลือเกิน
คุณก็ต้องซื้อหมากไปด้วยสิ ไม่ซื้อภูอย่างเดียว
หมากนี่ที่บ้าน
ไหนอะไรมีอะไรอีก
ตัวนี้อยากได้มาก
อ่า
นี่คุณรู้เปล่าว่าคืออะไร
อันนี้เป็นตระกูลฟิโลแน่นอนฟิโลเนี่ยฟิโลด่างนะแต่ว่ามันจะเป็นเหมือนกับพวก
ดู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 
มันสีแดงนะมันก็ไม่รู้ว่าเหมือนกับไอ้
นี่
มรกตแดงหรือเปล่า
อ่าน
โอ้โหสุดยอดเลยครับเนี่ยคุณอย่ามั่ว
ก็นี่ไงให้คุณอ่าน
อ๋ออันนี้
Pink Lady
Pink เขาเขียน Pink Lady
Pink
Pink ใช่ไหม
Lady ชมพูอะนะ
อ่าโอเค
เนี่ยก้านมันชมพูเนี่ยมันก็จะมีชมพู
อ๋อ อ๋ออ๋อก็บอกก็เขียนว่า paint นะให้ผมอ่านเป็น pink ได้ไงคุณมั่วจริงๆ
คุณ เรียนภาษาไทยป่ะเนี่ยตำกระบองกรือ
<laughs>
สุดอยู่สุดนี้นี่ตำกระบอง
อย่างน้อยก็วันนี้ก็เสียตังค์อีกแล้วเท่าไหร่200โอ้ยนั่นนั่น
ใครตีวะ
<laughs> ไหนเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวมันบุบป่ะ
หูดูหัวผมนี่
อ้าวแล้วเอ๊ะคุณนี่
คุณนี่เป็นหมอภาษาอะไรของคุณเนี่ยแตกไหม
<laughs> ไม่ผมเออฮะ
แตกปะ
ไม่แตกแหม่คุณเหนียวอยู่แล้ว
เลือดอะไรซิม
เออเหงื่อ
เหนื่อยใช่ไหม
เออ
เหม็นเหมือนกันนะหัว
เออ
ว้ายคุณนี่น่าเบื่อจริงเลย
อ่ะ
มาอะไรมืดๆค่ำๆเนี่ยหัวผมแตกอะคุณ
<laughs>
ภาษาอังกฤษพูดได้เลย no
โนเลยเนี่ยถามว่าเย็ดไหมโนเลยฮะ
no เลย
อืม อ่ะ
ต้องมีใครแช่งผมวะเนี่ย
นั่นแหละก็คุณไปพูดถึงอะไรคุณเคลียร์ว่าจะ
ผมรู้
<laughs> เอามาเอาภูเอาหมากไปให้เอาภูไปให้ ก็เคี้ยวอ่ะ
พูดภาษาอังกฤษได้เลย no
<laughs> เลยโนเลย
อ๋อเขาตอบ
เขาตอบมาเลยเขาตอบมาเลยใช่เขาตอบว่าโน อ่ะโอเค
ครับผมสวัสดีครับ
แล้ว ครับสวัสดีครับ
ไป